สวัสดีครับท่านผู้ฟังในวันนี้เรามาไขรหัสชีวิต ของผู้คนในราศีต่างๆกันต่อนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะทำไว้ให้ครบทั้ง 12 ราศี จะได้เป็นแหล่ง เรียนรู้และอ้างอิงสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาครับ ในวันนี้เรามาไขรหัสชีวิต ของ ราศีธนูกันนะครับ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 22 ธันวาคมครับ ชาวราศีธนูเป็นราศีที่บ่งบอกถึงการท่องเที่ยวเดินทางไกล เป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์พูนสุข ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย ถ้าเปรียบกับชีวิตคนก็ถือว่าได้ผ่านประสบการณ์มาพอสมควรทีเดียว เป็นการย่างเข้าสู่วัยของความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดที่กว้างขวาง มองการไกลและลึกซึ้งมากขึ้น มีอุดมการณ์ มีความกระตือรือร้น คล่องแคล่วว่องไว และกระฉับกระเฉงอยู่เสมอครับ มักเป็นผู้ที่โชคดีในเรื่องของการเงิน มีอารมณ์ดี รักความสะอาด ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย รักสวยรักงาม หนักแน่น รักสงบ พูดตรงไปตรงมาอย่างใจคิด แต่บางทีก็เสียเพราะพูดตรงเกินไป เพราะทุกครั้งที่พูด พูดไปโดยไม่ได้คิดอะไรเลย แต่พูดออกมาจากใจจริงนั่นเอง ชาวราศีธนูไม่ค่อยได้ใส่ใจ ว่าคำพูดของเขาจะไปทำร้ายจิตใจใคร หรือมีผลต่อผู้ฟังยังไงบ้าง ชาวราศีธนูเป็นคนรักอิสระ ชอบทำงานอิสระ ไม่ชอบมีเจ้านาย ชอบที่จะแสดงถึงความสามารถ ด้วยตนเองมากกว่า ที่จะอยู่ภายใต้สังกัดของใคร ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวจะเหมาะมาก ชอบที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใส่ตัวตลอดเวลา ชอบสำรวจ เพราะ เป็นผู้ที่ชอบพัฒนาสิ่งต่างๆ ชอบกับการต่อสู้กับชีวิต การท้าทายสิ่งใหม่ๆ ชอบที่จะแหกกฎ มีหัวก้าวหน้า และมีสติปัญญาฉลาด รู้เท่าทันผู้อื่น มีนิสัยชอบทำตัวเป็นครู เป็นนักเจรจาและที่ปรึกษา ช่วยแก้ปัญหาที่ดีเสมอ ชาวราศีธนูมักมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีธรรมชาติที่ไม่หยุดนิ่ง ส่วนใหญ่ ชอบการเดินทางชอบออกจากบ้าน ชอบเปิดหูเปิดตา ชอบที่จะเดินทางไกลหรือต้องทำงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศ การทำการค้ากับต่างถิ่นแดนไกลแล้วจะโชคดี ถึงแม้เขาอยากจะอยู่บ้านแต่มักจะมีเหตุให้ต้องออกนอกบ้านอยู่เสมอ เปรียบเสมือนลูกธนูยิงขึ้นสู่ท้องฟ้านั่นเอง คนราศีธนูส่วนใหญ่ มีความเป็นนักพนันในตัวและมีดวงการพนันสูง แต่ก็ยังโชคดีที่เขาสามารถ ควบคุมตัวเองมิให้มัวเมาไปกับการพนันมากเกินขอบเขต ส่วนข้อเสียคือเวลามีเรื่องขัดใจจะกลายเป็นคนโกรธง่าย บางครั้งชอบดื่มชอบกินมาก เป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว แต่ก็มีเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นคนที่ตลกและมีอารมณ์ขัน สำหรับในเรื่องความรัก ชาวราศีธนูจะกระโจนเข้าหาความรักทันทีที่มีโอกาส และก็มีสัมพันธภาพแบบลึกซึ้งทันที เขามักจะเป็นผู้นำเสมอไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในเรื่องของความรักหรือการงานก็ตาม ความรักของชาวราศีธนูจึงไม่ชอบให้ใครมาทำตัวเป็นเจ้าของมากเกินไป ชาวราศีธนู ชอบคนรักที่มีนิสัยง่ายๆ ให้ความเป็นอิสระกับเขา และต้องการคนที่รู้ใจจึงจะอยู่กันได้นานๆครับทั้งหมดนี้ก็เป็น ลักษณะชีวิต ของผู้ที่อยู่ในราศีธนูนะครับก็หวังว่าท่านจะได้มีความเข้าใจ กับผู้คนในราศีนี้เป็นอย่างดีครับสวัสดีครับ